สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ channel แป้งมู่ family นะคะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่นานารีสอร์ทเพชรบูรณ์นะคะ เราก็อยู่ในที่พักของเราแล้ว หลังนี้ก็เป็นบ้านหลังสองชั้นนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะให้ดูบริเวณรอบๆเพราะว่าสวยมากค่ะทุกคนไปค่ะเข้ามาเราก็จะเป็นห้องรับแขกก็ที่เราเปิดคลิปตรงนี้ก็คือ ก็จะเป็นโต๊ะอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็แบบจัดต้นไม้อะไรอย่างเงี้ย modern มากแบบ ใครชอบ modern ก็แบบพักได้นี่มีตรงนี้ด้วย ใครที่แบบชอบบอกอย่างเงี้ยแบบพักผ่อนพักผ่อนก็แบบ อะไรประมาณนี้ผ้าม่านเขาก็ทำโอเคเดี๋ยวนั้นเดี๋ยวเราไปดูตรงโซนฝั่งนี้เลยนู่นเลยนี่ ตรงนี้ก็จะเป็นทีวีนี่ จอใหญ่มาก ใหญ่จริงๆนะเนี่ยทุกคนนี่อันนี้ก็เป็นทีวีของเรานะคะ ตรงนี้ก็เป็นไฟนู่นนี่นั่นปิดไฟตรงนี้นี่ก็ผ้าม่านถ้าไม่อยากมองวิวก็ปิดไปนี่ ปิดแล้วไปอันนี้แบบนี้แหละ ตรงนี้แบบเป็นที่นั่งอะไรวะเนี่ยนั่งแบบถ่ายรูปมุมอะไรข้าง เราจะขึ้นไปดูข้างบนไปฝั่งนู้นก่อน ไปฝั่งนู้นก่อนดีกว่านะคะ ดูร่าเริงแจ่มใส ฝั่งนี้หรือฝั่งนี้ ฝั่งนี้เกิดได้ เหมือนไม่ปกติ ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงตรงมุมโต๊ะของเราเรียบร้อยแล้ว ตรงนี้ก็คือมีกาแฟให้ใครที่กินกาแฟก็มีแก้วเฮ้ยแก้วคนน่ารักมากอะดูดิ น่ารักไหมเออ น่ารักมาก คนนี้แก้วเขาก็แบบประมาณนี้ ตรงนี้ก็คือที่ชงชา อุ้ยกระติกสวยมากค่ะทุกคน เออ ที่นี่มีไมโครเวฟทุกคนไม่อยากจะเชื่อ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบพวกจานชามเขาก็จะมีให้นะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูห้องน้ำกันเลย มีห้องน้ำสองห้องนะคะ อันนี้เป็นบ้านสองชั้นนี่ ห้องแรกก็จะมีเป็นฝักบัว take shower ตรงนี้ มียาสระผมแชมพูอะไรให้เรียบร้อย แล้วก็โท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 ของเรา อุ้ย สะดุด ก็เป็นอ่างล้างหน้าของเรามองกระจกมีกระจกด้วย modern มาก มีสองห้องอีกห้องนึงก็คล้ายๆกันนะ เราไม่ต้องดูก็ได้มั้ง เพราะมันก็คล้ายๆกันเนาะ โอเคไป นั้นเดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้กันต่อเลย เธอ คือตอนแรกบอกเลยว่าเข้ามาแล้วอะคิดว่าเป็นห้องน้ำว่าเข้ามานี่นี่ฟังนะ อันนี้เข้ามาในห้องนี้ก็เป็นแบบห้องพักอีกห้องนึง ซึ่งไม่คิดเลยว่าจะมีห้องอยู่ในนี้อีกห้องนึง ไม่รู้ตัวว่ามีห้องนี่ก็มีผ้าม่านอะไรเรียบร้อยผ้าปูที่นอนอะไรก็มีครบนี่มีไม้แขวนให้ด้วย เออทุกอย่างเขาครบดีเนาะใช่ไหมคะหลอดไฟสวยมาก มีแอร์ในตัวอีกห้องนึงแยกจากข้างนอก ข้างนอกก็มีแอร์แล้วข้างในก็มีแอร์ด้วยนี่ มีตู้เครื่องแป้งดูดิตรงมุมนี้แบบได้มากค่ะทุกคน นี่ ก็นี่แบบนั่งเก้าอี้แต่งหน้าทำผมก็ว่ากันไป โอเคนั้นเดี๋ยวเราพึ่งไปต่อกันที่ข้างบนดีกว่าค่ะบาย ปิดประตูด้วยเดี๋ยวแอร์ออก ไปจ้าทุกค กัน บ้านสองชั้นนี่สวยนะราคาแบบไม่แพงเลยก็นี่เขามีหมวกให้ด้วยเพิ่งเห็นไปจ้ะ นี่ขึ้นมาเลย คืออันนี้เป็นหลังสองชั้นเขาก็จะมีสองชั้นหนึ่งหลังแล้วก็ชั้นเดียวนะเราก็เลือกเป็นสองชั้นหนึ่งหลังแล้วก็ชั้นเดียวหนึ่งหลังนะคะ นี่ค่ะทุกคน modern ไปอีกแบบ ตะลึงมากอันนี้ก็เป็นเตียงเดี่ยวอีกหนึ่งเตียงเป็นเหมือนเตียงเสริมตรงนี้ก็เป็นนี่
เฮ้ย มีมุ้งด้วย
ใช่มีมุ้งด้วยนี่ แล้วก็มาดูกันฝั่งนู้นก่อนดีกว่า มึนไหมตาลายไหม นี่ตรงนี้แบบ เป็นบ่อุ
มีม มนั่งเล่น
นั่งเล่นชิวๆเปิดเพลงฟัง อันขี้แตกแล้วหกคิ้วหกคิ้ว อันนี้สำหรับใครที่มีเด็กก็แบบ เฮ้ยเฮ้ยฮิปเปอร์อ้าว เหมือนเด็กไม่ปกติอะ ตรงนี้แบบเป็นไม้แขวนของชั้นสองก็ไม้แขวนเขาก็มีมาให้ทุกอย่างนี่ อันนี้ก็กระจกฉันดูตัวเล็ก อลิบาบา ไม่ปกติบอกเลย อันนี้ก็เป็นเตียงนอนสามารถนอนได้ประมาณ 3-4 คนเลยใช่ไหมเพราะว่าเตียงเขากว้างมาก เนี่ย 3-4 คนจริงๆเลยเตียงเขากว้างเนาะป๊าเนาะ เตียงเขากว้างมากแล้วก็มี2เตียงจริง แล้วก็มีผ้าม่านเหมือนเดิมตรงนี้แบบเป็นที่อันนี้ก็ ถือว่าในราคานี้แบบคุ้มนะ ฮะ ตรงนี้นะคะคือ หยอกหยอกระเบียงค่ะทุกคนระเบียงนี่ ตรงนี้ก็คือระเบียงของเรา ตรงนี้นะคะก็เป็นระเบียงของเรานี่ก็จะเห็นวิวรอบๆ <laughs> นี่นู่นเลย มันมืดอาจจะไม่เห็นวิวนะเดี๋ยวเราเข้าข้างในดีกว่าเดี๋ยวแมลงเข้า แต่นั้นขอตัวไปกินข้าวเย็นก่อนหิวมากๆเดี๋ยว นั้นเดี๋ยวเราลงไปข้างล่างกันจ้า บอกก่อนนะคะว่ายังไม่จบยังไม่ได้รีวิวบ้านหลังเล็กนี่แล้วกัน บอกเลยว่าคลิปนี้ยังไม่จบเพียงเท่านี้ค่ะทุกคนเราจะไปรีวิวบ้านหลังเล็กต่อแต่ว่า ไม่ใช่ตอนนี้นะหิวมากเลยอ่ะเดี๋ยวมาเกลียดเสียงทำได้ไงก็ไม่รู้ <laughs> เดี๋ยวมารีวิวบ้านหลังเล็กต่อนะคะบ๊ายบายเกลียดตูดตัวเองนะไปละ ตอนนี้เราก็จะมารีวิวโรงแรมกันค่ะการเข้าโรงแรมมายังไงจนถึงห้องพักของเรา ตอนนี้เรากิน น้องหมาโดนอ่ะ เสียใจ อันยัง มันไม่เล่นด้วยอะไปกันเถอะค่ะทุกคนค่ะตอนนี้นะคะเราก็channel แป้งมู่ family นะคะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่นานารีสอร์ทเพชรบูรณ์เย้ วันนี้นะคะเราก็มาถึงนานารีสอร์ทเพชรบูรณ์ก็คือห้องพักที่เราได้จองไว้แล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมารีวิวห้องพักให้ทุกคนดูนะคะไปค่ะตามมา ก็จะมีบ้านเล็กทั้งหมดกี่หลังคะป้าหนึ่งสองสามสี่หลังนะคะ แล้วก็หลังใหญ่สุดอีกหนึ่งหลังนะคะ ไปค่ะตามมาจ้า แล้วก็จะมีต้นไม้หน้าบ้านอะไรประมาณนี้นี่แบบว่า ก็แบบตื่นเช้ามาคือค่ะ เพี้ยนแล้วเนาะ สูดอากาศธรรมชาติอุณหภูมิก็ประมาณ 20 องศาได้ก็ถือว่ากลางๆก็ ดีอ่ะ ดีทุกอย่างอ่ะ เออบอกเลยทางนี้ได้ค่ะแล้วเดี๋ยวป้าขึ้นรูปภาพให้เด้อ ขึ้นเลยชนะ เดี๋ยวเราให้ดูตัวข้างในตัวบริเวณห้องพักห้องพักอีกตายแล้ว เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูในบริเวณห้องพักกันนะคะตามมา ไม่รู้ว่ามันอย่างนั้นนะไม่เลย ประตูล็อกค่ะทุกคนเข้าไม่ได้ เดินถอยหลังเข้ามา ไป เดี๋ยวเราไปต่อกันที่หลังใหญ่เลยเพราะว่าเราจองไว้สองหลังเป็นหลังใหญ่หลังเล็ก งั้นเดี๋ยวเราไปกินข้าวเช้ากันเลยค่ะ ไปกันเลย ทุกคนเราก็อยู่ที่ มันเป็นตรงนั้นก็คือโรงแรมที่เรานอนเมื่อคืนใช่ไหมเราก็เดินมาตรงนี้แล้วก็น่าจะเป็นที่กินข้าวเช้าของเรา และที่นี่ไม่ได้หมดเพียงเท่านี้ค่ะ ที่นี่ยังเป็นคาเฟ่อีกด้วยใช่ไหมป๊านี่ตรงนี้เป็นคาเฟ่ข้างในก็มีเค้กด้วยไปดูกันเลยที่นี่ก็คือนานารีสอร์ทคาเฟ่ค่ะทุกคน
ใช่
แต่ว่าตรงนั้นก็คือมีที่พัก คือที่นี่มีทั้งที่พักแล้วก็เป็นคาเฟ่แบบบางคนก็ไม่ได้มาพัก แต่ก็มานั่งกินคาเฟ่ชมวิวแบบว่ามุมถ่ายรูปเขาก็สวยมากอย่างเดียวอย่างนี้ก็ได้ แต่ลำพักด้วยไง นี่ไปค่ะ เข้ามาในนี้แล้วก็จะมี แอนกล้องเลยค่ะ ในนี้คือแบบบริเวณสวยมาก ใช่ไหมป๊า ชิคชิคอะเขียนนิดนึงนะ แต่ชิคชิค ชิคจริงๆนะน่าสวยด้วย เออเนาะดีมาก ดีมาก
บรรยากาศทุ่งนา
เออบรรยากาศท่ามกลางทุ่งนาถ้าทุกคนยังไม่เห็นทุ่งนาตรงนี้ก็ คือเพราะว่าช่วงเนี้ยเขาตัดข้าวไปแล้วใช่ไหมมันเลยไม่เห็นทุ่งมันเขียวๆเนาะ แล้วก็มาตอนเขาตัดพอดีก็ ถือว่าสวยอยู่นะเออสวยสวยมาก สวยมากเลยแหละ แบบมุมเห็นภูเขาบรรยากาศจะแบบองศาเท่าไหร่ปะประมาณ23องศาได้ใช่ไหมเออ
เย็นกำลังสบาย
มัน เออเย็นจังค่ะไม่หนาวมากอุ้ยทุกคนนี่ ดอกบัว ดอกใหญ่มากอะใช่ไหมดอกบัวปะ เออใหญ่มาก ถ้าจำไม่ผิด มีกระเช้าด้วย เด็กคนไหนชอบเล่นกระเช้าก็นั่งได้แบบ ชิลมากจ้า ที่นี่เขาแบบทำสไตล์ modern มาก ถ้าใครมาแบบมาอยู่บ้านสองชั้นก็แบบว่า ทุกคนต้องแบบภูมิใจอ่ะ คือมันแบบ โอเคมาก ทุกคนต้องชอบ เราจะมานั่งกระเช้าตรงนี้ดีกว่าค่ะทุกคนใส่รองเท้าก่อนนะ บอกตรงเลยนะคะว่าถ้าดิฉันนั่งไม่ดีก็ตกลงไปคนอย่างเดียว อุ้ยดีอ่ะอ้าว อุ้ยนะคะทุกคนบ๊ายบาย จริงๆรอบข้างก็เป็นบริเวณทุ่งนานะคะ แต่ว่าอย่างที่ยังบอกไปแล้วก็ว่า คือเขาตัดไอ้ข้าวไปแล้วก็เลยเป็นอย่างนี้ แต่ก็ รองเท้าเกือบตก สวัสดีชาวโลก กระโดดลงนาไปเลยจ้า อันนี้นะคะก็คือเป็นเมนูมื้อเช้าของเราก็จะมีเป็นข้าวต้ม แล้วก็ไข่กระทะนะคะ ทั้งหมดนี้ก็อยู่ในราคา 150 บาทนะคะ และโรงแรมนานารีสอร์ทนะคะ สามารถใช้คนละครึ่งได้ด้วย ก็เขาก็มีน้ำส้มมาเสิร์ฟ วิวดีโอเคมาก งั้นขอตัวไปกินก่อนนะคะ